ดวงประจำวันที่ 13 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 วันนี้เส้นทางของ Wheel of Fortune โดดเด่นขึ้นมานะครับนั่นคือโอกาสของการพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองโอกาสของท่านที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆโชคลาภมหาศาลเส้นทางของจักรพรรดินีก็จะโดดเด่นสมบูรณ์มั่นคงลงตัวในการดำเนินชีวิตนะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปโอกาสยังมีรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ การงานดีการเงินเด่นมาก แล้วก็การเริ่มต้นดีๆเกี่ยวกับความรักก็ยังสดใสสวยงามนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพยังมี ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น ราชา เหรียญนะครับ ราชาเหรียญคือความมั่นคง ในเรื่องของงานเงินและเรื่องของความรักนะครับ ใครที่กำลังติดต่องานเจรจาทำธุรกิจการที่จะรอสัญญาณดีๆเกี่ยวกับการงาน มีแนวโน้มจะได้รับความสมหวังนะครับวันนี้การงานเด่น การเจรจาธุรกิจการเงินก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะติดต่อกับหน่วยงานองค์กรสถาบันการเงิน มีโอกาสได้รับนะครับได้รับผล เป็นที่น่าพอใจ รวมทั้งการทำธุรกิจการค้าขายการรอผลกำไร มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากด้วยนะครับนี่คือส่วนที่เด่นมากสำหรับชาววันอาทิตย์ ส่วนประเด็นต่อมาคือเรื่องของความรักนะครับก็ยังสมบูรณ์สำหรับครอบครัว มีความมั่นคงลูกหลานบริวารเข้าใจเติมเต็มเข้ามาเป็นคุณค่าที่ดีในเรื่องของชีวิตนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2 กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น4ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาส งานใครที่รอคอยงานอยู่นะครับมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานได้ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้มีโอกาสที่จะได้นะครับหรือไม่คนที่ทำงานประจำนะครับไต่เต้าสู่จุดที่ดีขึ้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับหรือว่าคนที่ทำอาชีพส่วนตัวท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้งานทำสัญญาใหม่ๆเจรจาการงานประสบความสำเร็จการค้าขายเริ่มดีขึ้นแล้วก็ผลตอบแทนกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยนะครับนี่คือการเริ่มต้นที่ดีและก็สานต่อโอกาสใหม่ๆได้ดีเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น เดทนะครับนี่เป็นจุดที่ควรระวังปัญหา สุขภาพนะครับซึ่งคงไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้างฝากกันไว้เป็นแนวทางพี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพในช่วงวันนี้นะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลพบหมอพบแพทย์ดูแลอาการตรงนั้นตรงนี้เป็นพิเศษนะครับฝากไว้ต้องดูแลสุขภาพนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับมีโชคลาภมีความสุขทางใจลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามารวมทั้งจะมีการ มีงานนะครับงานรื่นเริงมีความสุขนะครับอันนี้เป็นส่วนของโชคลาภบรรยากาศดีชีวิตดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของการงานและการเงินนะครับการเงินมีจุดเด่นจุดของความสำเร็จสมหวังมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากการติดต่อเจรจาธุรกิจการเงินมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจไม่ว่าท่านจะมีความรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็กำลังรอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ส่วนเรื่องที่ควรระวังคือปัญหาสุขภาพก็ฝากกันไว้ว่าวันนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะครับส่วนโอกาสโชคลาภบรรยากาศดีๆเริ่มที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับจะมีโอกาสได้เดินทางพบปะคนเยอะๆสร้างงานสร้างอาชีพมีทั้งจุดเด่นและจุดที่ควรระวังส่วนด้านที่เด่นมากที่สุดคือรายได้การเงินนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือบรรยากาศที่จะต้อง เจอคนเยอะๆ ติดต่องานอบรมสัมมนาทำงานร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะนะครับหรือไม่ก็จะต้องนัดแนะคนเพื่อที่จะทำงานทำสัญญาเจรจาตกลงกันเหล่านี้นะครับก็มีทั้งส่วนที่ดี คือได้งานได้การทำสัญญางานใหม่ๆนะครับแต่ว่าส่วนที่ควรระวังก็ยังมีนะครับเพราะว่าคนที่เราเจอวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะมีคนที่มีความจริงใจเหมือนท่านทุกคน อาจจะมีใครบางคนทำให้เกิดความเสียหายได้ตรวจสอบเอกสารสัญญาข้อตกลงดีๆก่อนที่จะเซ็นรับงานสัญญางานทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งธุรกิจการเงินก็ต้องระวังนะครับถ้าเผื่อว่าจะทำสัญญาใดๆเกี่ยวกับการเงินวันนี้ต้องรอบคอบด้วยนะครับวันนี้มีกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาคือความสุขความร่าเริงมีกินดื่มท่องเที่ยวคือมีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของการดำเนินชีวิตนะครับแต่ว่าอาจจะต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของผลกระทบจากความที่ทำอะไรมากเกินไปเกี่ยวกับการที่สังสรรค์เฮฮานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับนี่คือจุดเด่นอีกประการหนึ่งคือ งานเด่น สุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้งานเยอะงานดีงานมั่นคงเป็นหลักนะครับเป็นหลักได้นะครับมี การเงินที่ดีเยี่ยมนับเงินแบบสบายๆรับเงินและที่ตามมาคือเรื่องของความรักก็ยังสมหวัง เป็นบรรยากาศที่ดีๆนะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษก็ที่รอคนรักรอความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับจะพบเจอคนที่ดีคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างด้วยกันในวันนี้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินดาบนะครับวันนี้มีการเดินทางนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานย้ายงานหรือไม่ก็จะมีเรื่องต้องสะสางแบบเร่งด่วนเข้ามาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็อดทนสำหรับท่านที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับหนักแน่นชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปโอกาสของท่านยังมีนะครับขอให้อย่ายอมแพ้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับการงานที่เด่นขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสได้พบเจอคนเยอะๆทำงานเป็นกลุ่มพบปะสังสรรค์กินดื่มท่องเที่ยวสนุกสนานเฮฮานะครับซึ่งจะมีที่ดีและก็ควรระวังนะครับดีคือได้งานได้พบปะผู้คนได้สนุกสนานเต็มที่นะครับแต่ก็ต้องระวังสัญญาเอกสารทั้งหลายทั้งปวงต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษการกินดื่มท่องเที่ยวมากเกินไปก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพได้ถ้าไม่ระมัดระวังนะครับส่วนโอกาสคือการเงินที่ดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับรวมทั้งจะมีโชคลาภที่มาพร้อมกับการงานที่ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีดวงจักรพรรดินี สมบูรณ์มั่นคงลงตัวมีโอกาสใหม่ๆมีสัญญาใหม่ๆมีข้อตกลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าเรื่องของรายจ่ายนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินแบบมากเป็นพิเศษ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเรื่องของรายจ่ายมาก่อนนะครับ5เหรียญ5เหรียญคือเหตุการณ์เกี่ยวกับการเงินที่ท่านอาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินแบบที่เราไม่รู้ตัวมากเป็นพิเศษหรือไม่ก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินนะครับก็ต้องฝากไว้ ระมัดระวังบริหารการเงินด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น Justice เป็นเรื่องของข้อสัญญาการเจรจาการตกลงการแก้ไขข้อผิดพลาด ที่ไม่ดีให้กลับมาดีขึ้นนะครับอะไรที่แย่อะไรที่มีสัญญาไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้มีโอกาสที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเพื่อความถูกต้องบางคนที่รอคอยคำว่าความยุติธรรมท่านมีโอกาสที่จะได้รับในช่วงนี้นะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้ทำสัญญาเจรจาการงานใหม่ๆนะครับคือลงมือทำสัญญากันใหม่แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้มีงานใหม่เข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นจักรพรรดินีนั่นคือความมั่นคงสมบูรณ์ชีวิตดีขึ้นนะครับไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับต่างก็มีจุดเด่นจุดของความมั่นคงจุดของคนที่พร้อมจะได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของการงานเรื่องของการเงินและความรักยังดีมากเลยนะครับมีองค์ประกอบของคนที่มีความสุขมีความสมบูรณ์มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น2ถ้วยนะครับมีโชคลาภมาพร้อมกับความรักนะครับใครที่รอคอยคนรักอยู่มีโอกาสจะสมหวังจะมีงานดีๆเกี่ยวกับคำว่าความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้ถือเป็นโชคใหญ่นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับคนที่มีโอกาสก็จะได้รับในสิ่งนี้นะครับรวมทั้งกิจกรรมดีๆส่วนดีๆที่จะเติมเต็มเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงเด่นมีจุดเปลี่ยนมีจุดแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใหม่ที่จะเกิดขึ้นแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมใหม่ๆที่จะดีขึ้นและโอกาสใหม่ๆก็จะตามมาการงานดีการเงินดีเยี่ยมความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับรวมทั้งมีส่วนที่เติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววัน อังคารนะครับควรที่จะบริหารการเงินด้วยความระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินแบบที่ไม่รู้ตัวมาด้วยนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางสำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เหมือนกับว่าท่านโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับจะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับแต่ว่าบรรยากาศรอบๆตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหามาจากตัวท่านเองหรือไม่ก็สังคมบริบทอยู่สิ่งที่รอบตัวท่านอาจจะยังมีปัญหาต้องมีข้อระวังเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือ Magician นะครับ Magician เป็นดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จแบบที่ดีมากๆนะครับ ชาววันพุธวันนี้มีชื่อเสียงมีงานมั่นคงมีความพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานด้วย สติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถด้วยประสบการณ์ชีวิตหรือไม่ก็ระดับความฉลาด ความรอบรู้ที่รู้อะไรได้เร็วเรียนอะไรได้รู้ง่ายเข้าใจง่ายถ่ายทอดได้ดีมีชื่อเสียงด้านศิลปินด้านอะไรต่างๆที่ถ่ายทอดออกไปแล้วคนเขารู้ยอมรับและก็นับถือในฝีไม้ลายมือของท่านนะครับท่านจะเด่นขึ้นมาในเรื่องของการงานมีโอกาสดีในเรื่องของรายรับรายได้แต่ว่า ด้วยบุคลิกแบบนี้นะครับคือเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองไม่ค่อยเชื่อฟังคนอื่นไม่ยอมรับคำแนะนำจากคนอื่นก็จะเป็นผลกระทบผลเสียได้เหมือนกันนะครับรายจ่ายยังเยอะนะครับส่วนประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวเพราะว่าคิดคนละอย่างมีแนวทางของ ความคิดอุดมคติหรือว่าทัศนคติที่แตกต่างกันหรือบางคนก็จะอยู่ห่างไกลกันก็อาจจะเป็นประเด็นของความรักที่ยังไม่ลงตัวก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2สำหรับชาววันพุธนะครับเป็น3ดาบ3ดาบคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ร้อนจิตใจมันหวั่นไหวกับปัญหาบางอย่างเกิดการกระทบกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้เป็นแนวทางชาววันพุธต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลดีกว่านะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับนี่ก็มีทั้งจุดเด่นจุดที่เป็นปัญหานะครับจุดเด่นคือเป้าหมายชีวิตถ้าเผื่อว่าตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำมุ่งมั่นอดทนแล้วท่านจะบรรลุเป้าหมายได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าอาจจะมีเรื่องของลูกหลานบริวารที่จะต้องสะสางแก้ไขในวันนี้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือความสับสนความไม่ลงตัวชีวิตมันหมองๆรอคอยโชคลาภก็อาจจะยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีจุดเด่นอยู่ที่ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับท่านมีความรู้วันนี้มีความพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จสร้างงานสร้างอาชีพโดดเด่นมีชื่อเสียงมีความมั่นคงได้มีคนยอมรับนับถือได้เพียงแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับถ้าลงมือทำตามเป้าหมายที่วางไว้ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมีเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสการเงินท่านก็จะได้รับเงินจำนวนมากมายทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคือรายจ่ายอย่างเยอะบางทีก็ใช้จ่ายเงินแบบไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบก็จะกลายเป็นปัญหาการเงินได้นะครับส่วนเรื่องของความรักวันนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิดอยู่ห่างไกลกันบ้างอาจจะเป็นผลเสียทางด้านของความรักด้วยนะครับรวมทั้งมีความขัดแย้งการที่เอาแต่ใจตัวเองหรือไม่ก็อาจจะใจร้อนก็จะส่งผลกระทบต่องานต่อการดำเนินชีวิตได้เหมือนกันนะครับส่วนโชคลาภวันนี้รอคอยไปก่อนดีกว่านะครับคืออาจจะมีผลได้แต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าไหร่นักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ มาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีวันนี้จะมีบรรยากาศใหม่ๆดีขึ้นนะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการย้ายงานย้ายที่ทำงานมีการพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ถ้วยนะครับ7ถ้วยคือความคิดจินตนาการวันนี้ชาววันพฤหัสบดีอาจจะมีความคิดเยอะนะครับคิดมากบางทีก็สับสนอยู่ในเรื่องที่กำลังคิดอยู่นั่นแหละนะครับหาทางออกไม่เจอก็เป็นไปได้นะครับแต่สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องของความคิดมีจินตนาการมีพลังสร้างสรรค์ขึ้นมาก็จะเป็นโอกาสคือใช้ความคิดเป็นพื้นฐานแล้วก็เปลี่ยนเป็นงานได้มีความอะไรใหม่ๆเข้ามาก็เรียกว่าคิดอะไรได้ลงมือทำแล้วท่านก็จะบรรลุเป้าหมายได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น The World นะครับ The World คือโอกาสที่ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงงานนะครับเพื่อที่จะสร้างงานใหม่ๆงานเข้านะครับงานมางานเยอะขึ้นนะครับงานเดิมก็ดีอยู่บางทีก็จะมีงานใหม่ๆมีการทำสัญญาการงานเจรจาตกลงธุรกิจใหม่ๆเข้ามาด้วยเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาโดดเด่นมั่นคงได้นะครับส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสรับเงินนะครับวันนี้รับรายได้มั่นคงขึ้นมีการเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับส่วนเรื่องราวชีวิตบรรยากาศดีชีวิตดีขึ้นมีความรักความเข้าใจที่ดีกันรวมทั้งมีโลกที่สดใสสวยงามนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับอัศวินเหรียญนะครับการเงินที่รอได้รับเงินก้อนด้วยนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสตริงนะครับวันนี้อาจจะต้องอาศัยความเข้มแข็ง สร้างงานสร้างอาชีพคือชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับพลังความคิดพลังความรู้ความสามารถที่มีก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันพฤหัสบดีเนี้ย ก้าวหน้ามั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับคือชีวิตมันไม่รู้จบมันเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจากจุดนี้ไปสู่จุดอื่นจุดอื่นจุดอื่นที่มั่นคงมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นงานเด่นมั่นคงทั้งงานเดิมงานใหม่ที่จะหมุนเข้ามาใหม่ๆนะครับและโอกาสการเงินก็จะดีด้วยรับเงินเงินที่รอคอยก็จะได้หรือไม่ก็จะมีผลประกอบการมีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับส่วนโชคลาภพลังของเลข8พลังของอนาคตที่ดีขึ้นก็จะส่งให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับมีความ โดดเด่นต่อไปอย่างมากมายทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้งานเด่น รับงานใหม่ก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองขึ้นพลิกชีวิตได้มีโชคลาภใหญ่ๆสำคัญรออยู่ข้างหน้า ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น4ถ้วยนะครับเรื่องราวในใจอาจจะมี อะไรที่เป็นตำหนิมีความเครียดมีความกังวลกับสิ่งที่รอคอยโดยเฉพาะการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักนะครับสิ่งที่รอคอยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ถ้วย1ถ้วยคืออารมณ์จิตใจนะครับถ้าพลิกความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้สร้างบรรยากาศใหม่ๆโลกของชาววันศุกร์ก็จะสดใสขึ้นมานะครับเปลี่ยนบรรยากาศที่หดหู่ไม่น่าพอใจให้กลับมามีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับแล้วท่านก็จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆงานการติดต่อการสื่อสารก็จะเริ่มดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันศุกร์เป็น10ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสการเงินที่ดี การงานนะครับโอกาสของการงานที่จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้นะครับงานมั่นคงขึ้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามางานที่สำคัญใหญ่โตขึ้นระดับพัฒนาที่ก้าวหน้าอย่างมากมายทีเดียวนะครับคนทำงานประจำก็จะได้รับงานที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมั่นคงรุ่งเรืองขึ้นคนทำงานส่วนตัวก็จะได้มีโอกาสได้รับงานใหญ่ๆเข้ามาทำในช่วงนี้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้ดีมากมีงานเป็นตัวนำนะครับทำให้ท่านโดดเด่นมั่นคงขึ้น ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับวันนี้มีโอกาสพลิกชีวิตได้มีโชคลาภทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับรับเงินจำนวนเยอะด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาประเด็นความคิดความไม่พอใจความหงุดหงิดรำคาญกับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความรักก็ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดแล้วสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสสวยงามขึ้นแล้วท่านก็จะมองเห็นด้านที่ดีของสิ่งที่เราคิดว่ามีปัญหานะครับและงานวันนี้เด่นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสที่จะได้รับงานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับและนอกจากนี้ชีวิตชาววันศุกร์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีโอกาสที่จะได้รับโชคมีทรัพย์สินมีรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดังอย่างดีมากเลยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ กับชาววัน เสาร์นะครับวันนี้งานเยอะนะครับงานเข้ามาตลอดนะครับคนที่รอคอยงานไม่ต้องกังวลเพราะว่าวันนี้มันงานเข้านะครับเพียงแต่ว่าท่านจะจัดการบริหารงานอย่างไรจึงจะลุล่วงผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ว่ามีปัญหานะครับปัญหาของสุขภาพปัญหาของความกลัวความวิตกกังวลนี้ยังมีรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ไม้เท้านะครับวันนี้งานเยอะนะครับงานประจำก็อาจจะมีอยู่แล้ว ถามมา ตามมาด้วย งานแถมงานสำรองอาชีพเสริมอาชีพอิสระนะครับก็จะทำให้งานของท่านมากขึ้นนะครับคนที่รอคอยงานก็จะมีงานเข้ามานะครับต้องบริหารต้องดูแลต้องระมัดระวังสุขภาพเพราะบางคนทำงานมากเกินไปไม่ดูแลสุขภาพก็อาจจะเกิดปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศของความสุขนะครับอบอุ่นลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานหรือไม่ก็จะเข้าร่วมกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับไม่ว่างานบันเทิงนู่นนี่นั่นต่างๆที่จะตามเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ดาบนะครับในสภาพแบบนี้ชาววันเสาร์อาจจะเจอปัญหาความเครียดนะครับมีเหตุการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตทำให้เกิดความกลัวความวิตกและก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมีความกังวลอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้โชคลาภที่รอคอยนะครับอาจจะยังมาไม่ถึงเรียนรู้อดทนใจเย็นๆรอบคอบในการดำเนินชีวิตดีกว่านะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนที่จะมีงานเข้ามาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับบริหารงานด้วยความระมัดระวังรอบคอบไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะต้องเจอคนเยอะๆนะครับมีกิจกรรมมีความบันเทิงหรือไม่ก็จะมีความ ที่ว่ามีบรรยากาศของงานเลี้ยงกิจกรรมเหล่านี้ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาววันเสาร์อาจจะมีปัญหาเรื่องของความกลัวความทุกข์ความกังวลความเครียดจากเหตุการณ์บางอย่างอยู่นะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพนะครับการ ที่รอคอยอะไรสักอย่างอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสำเร็จรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ